ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing บทนำ ยักษ์ใหญ่ที่กำลังตื่นขึ้นในสนามรบของขีปนาวุธ ในกระดานหมากรุกทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ทวีความร้อนแรงขึ้นทุกขณะในตะวันออกกลาง เทคโนโลยีขีปนาวุธกลายเป็นเครื่องแสดงศักยภาพและอำนาจการยับยั้งทางทหารที่สำคัญที่สุด ในบรรดาอาวุธรุ่นใหม่ของอิหร่านที่กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากคือ ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก Emad อาวุธที่พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วพร้อมศักยภาพทางเทคนิคที่น่าทึ่ง บทความนี้จะเจาะลึกถึงความสามารถทางเทคนิค เป้าหมายหลัก ความสำเร็จทางยุทธศาสตร์ ศักยภาพในการทำลายล้างศัตรู และโดยเฉพาะบทบาทของ Emad ในสงครามเงากับอิสราเอล 1. พัฒนาการของ Emad จากชาฮาฟสู่พลังไฮเปอร์โซนิก Emad แปลว่า เสาหลัก ในภาษาเปอร์เซีย เป็นขีปนาวุธรุ่นที่พัฒนามาจาก SHAHAB 3 ของอิหร่าน โดยมีการเพิ่มความแม่นยำและความสามารถในการควบคุมการนำวิถีปลายทางอย่างมีประสิทธิภาพ ข้อมูลทางเทคนิคของ Emad ประเภท ขีปนาวุธพิสัยกลาง MRBM ความเร็ว ไฮเปอร์โซนิก มากกว่าแมท 5 พิสัยการยิง ประมาณ 1,700 กิโลเมตร สามารถโจมตีอิสราเอล ซาอุดิอาระเบีย และฐานทัพสหรัฐอเมริกาในอ่าวเปอร์เซีย หัวรบ อาจติดตั้งระเบิดแรงสูงหรือหัวรบนิวเคลียร์ แม้ว่าอิหร่านจะปฏิเสธการมีอาวุธนิวเคลียร์ ระบบนำวิถี ใช้ระบบนำทางแบบดาวเทียมผสมกับ Inertial Lock In น้ำหนักหัวรบ ประมาณ 750-1,000 กิโลกรัม การเคลื่อนที่ ใช้รถยิงเคลื่อนที่แบบ Road Mobile หัวรบแบบ MARV Maneuverable Re-entry Vehicle สามารถเปลี่ยนทิศทางในระยะสุดท้ายได้ Emad ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี 2015 โดยรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมอิหร่าน ซึ่งระบุว่าเป็นขีปนาวุธนำวิถีแม่นยำตัวแรกของอิหร่าน และถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของขีปนาวุธอิหร่าน 2. ความสามารถที่เปลี่ยนโฉมสนามรบ Emad ไม่ได้เป็นเพียงแค่ขีปนาวุธพิสัยกลางทั่วไป แต่ยังมีคุณสมบัติพิเศษหลายอย่างที่ทำให้อิหร่านมีศักยภาพใหม่ในการรุกและป้องกัน A. ความเร็วเหนือเสียง Hypersonic Velocity ด้วยความเร็วมากกว่าแมท 5 มากกว่า 6,000 กิโลเมตร ชั่วโมง ขีปนาวุธ Emad แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะถูกสกัดกั้นโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศทั่วไป เพราะศัตรูมีเวลาเพียงไม่กี่วินาทีในการตอบโต้ B. การเปลี่ยนทิศทางในระยะปลาย Terminal Maneuverability หัวรบแบบ MARV ช่วยให้สามารถหลบหลีกระบบต่อต้านขีปนาวุธในช่วงสุดท้ายของวิถีเช่น Iron Dome และ David's Sling ได้อย่างมีประสิทธิภาพ C. ความแม่นยำสูง Precision Striking ด้วยระบบนำทางแบบผสม Emad มีค่าความคลาดเคลื่อน CEP ต่ำกว่า 10 เมตรเทียบกับ SHAHAB 3 ที่มี CEP ประมาณ 500-1,000 เมตร จึงสามารถโจมตีเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ได้อย่างแม่นยำเช่นฐานทัพสนามบินและศูนย์บัญชาการ D. การพรางตัวและการเคลื่อนที่เร็ว ด้วยระบบยิงจากรถเคลื่อนที่ Emad สามารถเปลี่ยนที่ตั้งยิงได้อย่างรวดเร็ว และยากต่อการตรวจจับซึ่งช่วยลดโอกาสที่จะถูกโจมตีก่อน E หัวรบแบบหลากหลาย อีมัดรองรับหัวรบหลากหลายประเภทตั้งแต่หัวรบแรงสูง เจาะเกราะ bunker buster ไปจนถึงหัวรบอิเล็กทรอนิกส์ EMP ที่สามารถทำลายระบบควบคุมและเรดาร์ของศัตรู ขีดขีดขีด 3. เป้าหมายทางยุทธศาสตร์ จัดการศัตรูอย่างแม่นยำ อีมัดเปลี่ยนแนวคิดของอิหร่านจากการยิงแบบกระจายพื้นที่ไปสู่การทำลายจุดสำคัญของข้าศึก เป้าหมายทางทหารหลัก ฐานทัพอากาศอิสราเอลเช่นฮัสเซริม พาลมาชิม และเนเกฟ ศูนย์บัญชาการและควบคุมที่ควบคุมระบบอากาศยานและโดรน ระบบป้องกันภัยทางอากาศ เช่นไอออนโดมและเรดาร์ตรวจจับ คลังแสงและเชื้อเพลิง ศูนย์วิจัยนิวเคลียร์และบังเกอร์ใต้ดิน เป้าหมายโครงสร้างพื้นฐาน โรงไฟฟ้าโรงกลั่นน้ำมันและเครือข่ายพลังงาน ท่าเรือและฐานทัพเรือ โรงงานอุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์ ขีปนาวุธอีมัดกลายเป็นเครื่องมือขัดขวางยุทธศาสตร์การโจมตีเชิงรุกของอิสราเอล ที่เคยใช้กับอิรักและซีเรีย ขีดขีดขีด 4. ความสำเร็จของอิมัดในสนามรบ แม้ข้อมูลทางการจะถูกเก็บเป็นความลับ แต่มีหลายกรณีที่อิมัดถูกใช้งานจริง A. การโจมตีตอบโต้ Retaliatory Strikes อิมัดถูกใช้ในการโจมตีฐานทัพและคลังอาวุธที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอล ในซีเรียเช่นเดเอสซอและอัลบูคามาล B. สนับสนุนพันธมิตร Proxy Enhancement เทคโนโลยีของอิมัดถูกถ่ายทอดให้แก่ฮิซอบุลลอในเลบานอนและกลุ่มฮูตีในเยเมน ซึ่งใช้ในการโจมตีเป้าหมายในอิสราเอล ซาอุดิอาระเบีย และสหรัฐอเมริกา C. การฝึกซ้อมทางทหาร ในการซ้อมรบ Great Prophet 15 และ 17 ขีปนาวุธอิมัดถูกใช้โจมตีฐานทัพจำลองในระยะกว่า 1,500 กิโลเมตร อย่างแม่นยำ D. สงครามจิตวิทยา การเผยแพร่ภาพการยิงอิมัดสู่สื่อและโซเชียลมีเดียทำให้เกิดแรงกดดันและความกลัวในหมู่ศัตรู และสร้างความภาคภูมิใจภายในประเทศ ขีดขีดขีด 5. ทำลายศักยภาพของศัตรู ในสงครามเงากับอิสราเอล อิมัดถูกใช้งานเพื่อทำลายศักยภาพทางทหารของศัตรูผ่านกลยุทธ์ที่แม่นยำ ทำลายคลังแสงและฐานข่าวกรองที่สนับสนุนอิสราเอลในซีเรีย โจมตีจุดสื่อสารและเรดาร์ลับในอิรัก เจาะระบบอิเล็กทรอนิกส์และควบคุมการป้องกันของอิสราเอล แม้อิสราเอลจะประกาศว่าสกัดขีปนาวุธได้ส่วนใหญ่ แต่แหล่งข่าวทหารอิสราเอลหลายแห่งยอมรับว่า ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกบางลูกเล็ดลอดการป้องกันชี้ถึงความสามารถของอิมัดอย่างชัดเจน ขีดขีดขีด 6. บทบาทของอิมัดหากเกิดสงครามกับอิสราเอล หากเกิดสงครามเต็มรูปแบบกับอิสราเอล อิมัดจะมีบทบาทสำคัญในแผนโจมตีระยะแรก First Strike ระยะที่ 1 สร้างความสับสน Shock and Disruption โจมตีฐานทัพอากาศ เรดาร์ และระบบป้องกันภัยทางอากาศ ทำลายความสามารถทางอากาศของอิสราเอลทันที ระยะที่ 2 ตัดเส้นทางลำเลียง ทำลายโครงสร้างพื้นฐานเช่นท่าเรือ โรงกลั่นน้ำมัน ศูนย์บัญชาการ ระยะที่ 3 ก่อสงครามจิตวิทยา เผยแพร่ภาพการโจมตีที่แม่นยำด้วย Emad เพื่อกดดันอิสราเอลและยกระดับขวัญกำลังใจของฝ่ายพันธมิตร ระยะที่ 4 การยับยั้งการโต้กลับ ความแม่นยำและพิสัยใกล้ของ Emad ช่วยยับยั้งการโจมตีนิวเคลียร์หรือยุทธศาสตร์ลึกของศัตรู -7 ปฏิกิริยาจากภูมิภาคและนานาชาติ อิสราเอล พัฒนาระบบสกัดใหม่เช่น ARROW 3 และ Ion Beam Laser กำลังเผชิญปัญหากับขีปนาวุธความเร็วสูงและแม่นยำเช่น Emad สหรัฐอเมริกาและอ่าวเปอร์เซีย เพิ่มระบบป้องกันฐานทัพในอิรักกาตาร์และบาเรน ซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอเมริกาจัดตั้งระบบสกัดกลางแบบรวมศูนย์ ผลกระทบระดับโลก จีนและเกาหลีเหนือกำลังพัฒนาขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกแบบเดียวกัน NATO พิจารณาแนวป้องกันขีปนาวุธรวม Integrated Shield -8 อนาคตของขีปนาวุธตระกูล Emad Emad ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่อิหร่านยังเดินหน้าพัฒนา EMAD 2 ระยะยิงไกลขึ้นหัวรบคู่ หัวรบไกลไฮเปอร์โซนิก HGV แบบโคจรรอบโลก ระบบนำวิถีด้วย AI อัจฉริยะ Emad คือสัญลักษณ์ขององค์การเข้าสู่ยุคใหม่ของอิหร่านด้านยุทธศาสตร์การยับยั้ง และความพร้อมที่จะตอบโต้หากถูกคุกคาม สรุป Emad เสาหลักแห่งการยับยั้งของอิหร่าน ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก Emad ได้เปลี่ยนสมดุลพลังของตะวันออกกลางอย่างชัดเจน ด้วยความแม่นยำที่ไร้เทียมทาน ความเร็วเหนือการสกัดกั้น และความยืดหยุ่นในการใช้งาน Emad จึงไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่มันคือคำประกาศถึงศัตรูว่าอิหร่านพร้อมรบพร้อมรับมือและพร้อมยับยั้งสงครามแห่งอนาคตกำลังเปลี่ยนรูปแบบ และ Emad คือผู้นำแห่งความเปลี่ยนแปลงนั้น อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับไทยไอออนวิง